สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้แดดก็ประมาณเที่ยงตรงครับ แดดจะร้อนจัดมากนะครับ วันนี้ที่บ้านผม พลังงานฟรีของผมก็ทำงานเต็มที่นะครับ อันนี้ก็มาเข้าเรื่องกันนะครับ ซึ่งปีนี้ผมทำนาอินทรีย์อยู่นะครับ สามสิบสองไร่นะครับ แบ่งแบ่งเป็นหว่านแห้งนะครับสี่ไร่ แล้วก็นาต้มอีกยี่สิบแปดไร่นะครับ แล้วก็ไว้ให้ลูกๆครับดำอีกประมาณสองไร่กว่าๆนะครับ เป็นแปลงเมล็ดพันธุ์นะครับ อันนี้มาเล่าถึงการสูบน้ำนะครับ ว่ายี่สิบแปดไร่ผมเลือกใช้แนวทางไหนบ้างครับ โดยการสูบนาต้มเนี่ยครับ เราต้องสูบให้ทันนะครับ ถ้าเลยประมาณสักห้าวันไปแล้วนะครับ ข้าวก็จะเน่าตายนะครับ หรือว่าจะงอกเป็นอัตราที่น้อยมากนะครับ อย่างนั้นเราต้องสูบให้ทันนะครับ แล้วพลังงานที่เราเลือกใช้ก็ต้องลดต้นทุนนะครับ ไม่งั้นเราจะไปขายก็ขาดทุนนะครับ ซึ่งพลังงานที่ผมเลือกใช้นะครับ เป็นพลังงานฟรีก่อนนะครับ ผมเลือกเป็นอันดับแรก ที่ใช้ก็คือการสูบจากโซลาร์เซลล์โดยตรงนะครับ ซึ่งอันนี้มันต้องอาศัยแดดนะครับ ซึ่งเนี่ยปั๊มก็ทำงานอยู่นะครับ แล้ววิธีที่น้ำจะออกจากแปลงนาได้เร็วที่สุดก็คือการแรงโน้มถ่วงของโลกครับ ก็คือการจัดระดับนานะครับ จากที่สูงนะครับ ปล่อยมาลงตามที่ต่ำนะครับ แล้วก็มารวมมาจุดจุดหนึ่งนะครับ เพื่อจะสูบหรือว่าหรือว่าระบายไม่ไม่ไม่ได้แล้วนะครับ น้ำมันเอ่อแล้ว เราก็เลือกใช้วิธีที่สองของผมก็คือการใช้ เพื่อนๆเคยดูดน้ำมันออกจากถังไหมครับ เนี่ยผมใช้หลักการนี้แหละครับ ก่อนที่ว่าเราจะดูดน้ำมันนะครับ เราจะต้องใช้แรงดันนิดหนึ่งนะครับ เพื่อจะดูดเพื่อให้มันข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้ไกล แต่ว่าผมไม่มีแรงดูดขนาดนั้นมันก็เพราะว่าท่อที่ผมใช้เป็นท่อนิ้วครึ่งนะครับ ผมใช้ใช้ปั๊มแบบนี้ครับ ช่วย ให้ปั๊มครับโซลาร์เซลล์ดูดเข้าไปนะครับ ดูดแล้วก็เมื่อน้ำเต็มท่อไม่มีฟองอากาศนะครับ เราก็เอาปั๊มออกนะครับ แล้วอันนี้ก็จะดูดปกติของมันนะครับ นี่นะครับว่าจะดูดไปไกลเลยครับ อย่างเช่นนานี้นะครับ ผมใช้เวลาดูดแค่สองวันนะครับ ประมาณสองวัน คือว่าปล่อยมาจากนาทางนู้นด้วยนะครับ ตรงนี้สิบสี่ไร่นะครับ นี่นะครับ วิธีที่สอง ส่วนวิธีที่สามนะครับ ก็คือน้ำมันเยอะมากนะครับ เราเราสูบทั้งยี่สิบหกไร่ครับ มันไม่ทันนะครับ แล้วโซลาร์เซลล์เราก็ไม่พอ บางทีมันก็มีปัญหาเรื่องแดดนะครับ แดดไม่แรง ผมก็ใช้ปั๊มไอเครื่องสูบน้ำนะครับ ช่วยนะครับ นี่นะครับ ก็สามารถทำให้เราทันได้นะครับ โดยการที่ว่าทำงานอยู่คนเดียวนะครับ สองคนกับแฟนนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆ ก็จะทำให้เรา ประหยัดค่าน้ำมันไปเยอะนะครับ ทางเลือกสุดท้ายคือน้ำมันนะครับ ทางเลือกแรกก็การ การ ปล่อยน้ำจากที่สูงลงที่ต่ำนะครับ นาสูงๆแล้วก็ปล่อยมาก่อน หรือเลือกทำก่อนนะครับ พอเสร็จก็ทยอยทำมาเรื่อยๆ มันก็เป็นการกระจายน้ำที่ดีพอนะครับ นี่นะครับที่ภายในแปลงนา นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามนาอินทรีย์ปีหกหกของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ